เราอยากให้โลกใบนี้สดใส
ปตท.เปิดตัวรายการคนมันพันอาสาปี สอง ต่อยอดขยายเครือข่ายจิตอาสาพลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเราให้เกิดขึ้นในสังคมไม่มีที่สิ้นสุดเดินหน้าสานต่อพลังความดีด้วยภารกิจที่หลากหลายอาทิภารกิจรักคุ้งบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการภารกิจสร้างบ่อน้ำให้เลียงผาเขาสมโพธิอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีภารกิจอาสาพาน้องท่องทะเลที่จะพาเยาวชนเดินทางจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่มาสัมผัสทะเลเป็นครั้งแรกที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมกันทำความดีในรูปแบบที่ตัวเองถนัดในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อขยายเครือข่ายพลังความดีออกไปในวงกว้าง สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน